พี่น้อง พ้อกับยายนะพี่น้องเนาะ วันนี้ยายนึ่งปลาไข่ต้ม แล้วก็ผักเด้อพี่น้อง แล้วก็แจ่ว แจ่วพริกดิบเด้อพี่น้อง แจ่วพริกดิบ เผ็ดเผ็ดเผ็ดเลยเด้อพี่น้อง มาพี่น้อง ไปกินนึ่งปลานำยาย มันก็เลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้ก่อนพี่น้อง แซ่บพี่น้อง นี่คือแจ่วพริกดิบเด้อพี่น้อง แจ่วพริกดิบกับผักเผ็ด พี่น้อง อร่อย อร่อย ตกง่ายพี่น้อง แซ่บ จ้ำแจ่วก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง แซ่บเติบอยู่พี่น้อง ไอ้คืออยากแต่มึงผู้ใดอยากใหญ่แบบนั้นไง เขาบอกมักปลาพี่น้อง บักใหญ่เลยเด้อพี่น้อง ผักหนึ่ง จ้ำแจ่วเนาะ มันคือเลยพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง เนี่ยปลาล้วนๆเลย นี่ไปกินนำยาย จ้ำแจ่ว เนาะ แซ่บเลยพี่น้อง เผ็ดตะกวาแซ่บ ก็ซั่นซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปสิมาจั่งพ้อกับยายใหม่ ยายขอตัวกันเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ